เตรียมรวยยกช่องบอก
เตรียมด้วยยกซองบ่
บอกแล้วพี่น้องเนาะ
อุ้ย
ก็บ่ได้คุยหรอกพี่น้อง
แมน
ก็ก็คือหัวควางสั้นละ
อ่า
<laughs> เตรียมรวยยกช่องเนาะ
เป็นจังไดนะพี่น้องเออ
ก็ก็เขาอีที
มีสองอัน
อ่า
เพิ่นมาสองเทียกับมาโค้งสุดท้าย
ครับผมเนาะเอาวันนี้มาติดตามแนวทาง
เออ
ลาวขาดปั๊ดให้พ่อแม่พี่น้องเด้อ
อ่าคลิปคลิปนี้ถ้าเศร้าเลยเล่าขาดปัด
เนาะ เพราะว่า
อ่า
แปดศูนย์ศูนย์แปด
อ่า
อ่าเข้าเต็มเต็ม
เต็มเต็มเพลงไหนเพลงไหนล่ะเมื่อคืน
เนาะ เอามือนี้มาติดตามรับชมรับฟังน้ำกัน
พูดอะไรยังคือ พูดน่ะได้หอดเขากี้มาได้แค่หอมพูดมาสันได้มาหาเฮงว่าคือหอมจะหอมเขากี้ห้อยบักพริกพูดพี่น้องของแท้
อ่า เออ หอม บรรยากาศฝนตก
บรรยากาศมื้อนี้บรรยากาศดีดี
เขากีท่าไข่
เขากี้ท่าใครมาสันว่า
บ่ ค่าแก้ว
โอ้เขากี้ท่าเกี้ยว
เขากีห้าแก้วสัตว์เด้อพี่น้องเอาแปดศูนย์ศูนย์แปดเขาเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้อ
เอากินเนี่ยเจ้ากินเลย เอ็มร้อยห้าสิบจะใส่บุนี่ไป
เนาะ แปดศูนย์ศูนย์แปดเข้าเต็มเต็มเนาะเอามือนี่มาแล้วฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
แต่ว่าบรรยากาศดีไร
อ่าฝนตกฝนตกกลุ่มเบิ้งบรรยากาศบ้านนี่
คุณ มาเต็มเต็มเลยผู้ใดเห็นได้บ่
อ่า ฝนตกพี่น้อง
อ่า นะชุดที่แรกนี่ชุดที่แรกแตกอีหลี
เสียงไม่รู้ว่าจะได้ยินบ่ชัดไหมเด้อ
เสียงจะได้ยินไหมชัดไหม
เฮ้ยก็เขากีท่าแก้ว
เอาล่ะเขากี้ให้แก้วไม่เอฟซีเมืองเนี่ย
ฮะ เขากีท่าไข่หนาวๆสิ
เออ
ใครขาดตลาดขาดตลาดลง
ว้า
เออ
ลงตลาดลง
เขากี้ข้าวกี้
เขากีท่าแก้วปลาแดกบองว่า
ใครขาดตลาดใคร
เออ
สั่น
ตามสบายพี่น้องตามสบายท่านว่าอย่างนี้ก็เป็นยังไงก็ยากหรอก
อ่า ตามสบายตามลำบากแล้วเออพี่น้องเอ้ยไม่ว่าจะได้ง่ายๆได้คลิปนี่พี่น้อง
ตามสบาย เออ
ออกมาหาเพิ่นห้างเป็นร้อยกิโล
เออ
ห้างกายาก
ร้อยกิโลอายกสักกัน
อืมเดี๋ยว
เอาสักกันบรรยากาศ
แก้มกับเขากีห้าแก้ว
แก้มเขากี้ก่อน
<laughs>
ได้แน่นอนได้แน่นอนมือนี้ผู้ใดที่เขามาติดตาม
อ่า รอได้พี่น้องเด้อ
แมนแมนแมน
อ่าสูตรเด็ดสูตรดัง
โอ้ยหลอด
ไม่ต้องลอกใคร
แผ่นนี้เนี่ยมันเน้นมากเห็นบ่
อ่า
ที่แรกเลย
เอาเต็มตีนเลยครับว่า
เบิ่งไว้เบิ่งไว้ดีๆนะพี่น้องเด้อ
<laughs> อ่า
อันนี้มาวิธีวินาทีสุดท้ายถึงว่าหลุด
ครับผม
แต่ว่าเขากับว่ามันเพิ่มเนาะบ่แม่นว่าตัดพี่น้อง
เออ ได้เอ่อตัดเนาะ
เออ
กับเพิ่นให้เน้นๆให้ศูนย์แปดเด้อพี่น้องอย่าลืมกลับเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เนาะที่สำคัญกะถ้าจะอยากให้ดีต้องกลับไป
กลับไว้ครับผมบนล่างด้วย
อู้แต่ว่าเลขเลขวิ่งยังไม่ได้หลุดเลยมาหาเอง
อ่า
เลขวิ่งยังไม่หลุดเลยนะคะ
มาตลอดมาตลอดพี่น้อง
เออเขาตลอดเลขวิ่งเขาตลอดเลขวิ่งเขาตลอดเนาะเอายังมาอีกวัน
อืม ยังไง
นั่งเถอะ
ว่าเป็นนางยากดอกอืม
โอ้บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
เออ
ฝนตกพี่น้องเอ้ยคุณละคนกับมาจ้ะ
เออ เออ
ชุ่มเย็น
เออชุ่มเย็นวัน
เดี๋ยว
ไอ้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 
วันนี้
ไอ้ไอ้
น่ะแผ่นไหนกับพี่ตั้งแต่พุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นแต่แปดศูนย์แปดศูนย์
เออ ใส่ใส่ข้าวจี้ท่าแก้ว
เขากี้ท่าแก้วออกมาให้เอฟซีเมืองน้ำแน่นี่พี่น้องบรรยากาศจริงๆนี่นี่เขากี้ท่าแก้วว่ามันเขากี้ท่าใคร
เลย ข้าวจี้ท่าแก้วหุ่น
กินกินให้เอฟซีมึงดูโซ่
ไอ้ขายข้าวแห้งไข่บ่มีนี่
อาหาร
โอ้ใครบ่มีว่าสัตว์ว่าพี่น้อง
โอ้ใครขาดตลาด
ใครขาดตลาด
ไม่ถอดตู้เย็นลงเร็วกว่า
เขากี้ท่าแก้วนะพี่น้องนะ
ใคร บ่ทันบ่ทันใครใครบ่
เออมา
บ่แม่นเป็นปีมาเป็นเจ้า
ทัน
มาหาเฮงลงมาว่าอีหยังคือหอมแต่ว่าฉันว่ามันได้เป็นของกี้ท่าแก้ว
แล้วสิเขาเขาที่เขาที่ข้าแก้วพี่น้อง
กินไม่เอากินไม่
เอ่ออาหารว่างอาหารว่าง
อาหารว่าง
ผมตกนิ่นเนาะ
เออมันบรรยากาศฝนรินปล่อยๆ
ปีใดฝันไปฝันบ่ล่ะมื้อคืนฝันบ่
ฝันฝันดีปะ
มันคือหาหาซื้อขึ้น
เฮ้ย
หาซื้อขึ้น
อ่า
หาซื้อขึ้นหาซื้อขึ้น
ฝันมื้อคืน
โอ้ศูนย์ห้าห้าศูนย์
เห็นเห็นจังได๋จังว่า
เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้อยู่นะนะคะเพราะว่าฝนมันตก
นี่ก็หาซื้อขึ้น หาซื้อขึ้นมาก่อน
ห้าศูนย์สมบอกเจ้าเจ้าฝันบอก
ไอ้พี่จะฝันเห็นห้าศูนย์
โอ้เพิ่นฝันเห็นห้าศูนย์
ก็บ่บ่มีเลยบ่มีไม่มีเลย
บ่มีในสูตรบ่
บ่
โอ้แต่ว่าอันฝันเห็นเลขห้าศูนย์
อัน
อืม
อ้าวบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่มีก็บ่เป็นหยัง
เออ ว่ามีได้สุดว่าเป็นหยังเพราะว่าเพิ่นฝัน
อ่าแต่ว่าสูตรเจ้าสิเป็นจังไดงวดนี้ เอา
มาแล้วบ่
ตัวแม่น
เฮ้ย
ก็เจียวปากนี่
เออ
เอาตัวเอาตัวว่า ตัวว่าขายขาย
เออเอาพี่น้องเนาะ
ว่าแปด
ตามนั่นละ
ตัวบกเลย
เด็กฝันมาหา
นะ
เสียดายว่าเออเต็มๆ
ศูนย์
นะมา
เนาะเออ
มาฟังฟังฟังนะคือ เขาคิดผิดว่าตัวนี้มัน มันมันมันหลายกว่าเก่าเนื้อกว่าเก่าบ่
อืม
ธรรมดามันเก่าศูนย์บ่มันเป็นศูนย์เก่า
อืม
มันศูนย์แปดแปดเก่าบ่ตัวนี้ก็กันตัวนี้ก็ศูนย์แปดเก่าตัวนี้ก็ศูนย์แปดเก่า
อืม กับวี่ที่แรกแล้วศูนย์
บ่ไม่บ่หมู่บ้านหมู่บ้านนี่ไหมศูนย์แปดเก่ามา
อืมอืมโอ้หมู่บ้านนี่เต้
โอ้
ไปไปบอกเจ้าบอกบอกเจ้าเจ้า บอกเจ้าที่สิบแปดแปดเก้ากับสิบแปดมาเออเออเออ
เออเอองานนี่นี่นี่ มามามาคนสุดท้าย
ว่ามันศูนย์แปดบอกอะไรบ่บอกก็ซื้อ
อืม
มันศูนย์แปดแปดเก้ามา ตัวนี้มันมันแปดเก้าแต่ว่ามันบ่มีศูนย์แปด
อืม
บอก
อืม
เลยเลยเป็น เป็นแมง
อืม
เอาพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว
เออ
ไปบอกศูนย์แปด
ใครที่รอวันพุธ
ใครที่รอแมน
วันพุธที่ยี่
เปิดเปิดเปิด
สามสิบตัว
สามสิบแล้ว
วันที่วันพุธที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อ
สามสิบแล้วพี่น้องเด้อมึงไปนับกัน
วันพุธที่สามสิบมาแล้วมาแล้ว
เป๊ะ
อ่า
อ่าใจเย็นพี่น้อง เอฟ ซี และแอดมินจะเขียนให้บรรยากาศ
อ
แล้วมาแล้วมันคนคน
ื ม
อืมบรรยากาศฝนตกนิดปล่อยๆพี่น้อง
อ้าวพี่น้องมาแล้วใครที่รอ
ว่า ไม่ใช่เขาคนเขาเขาเขาไม่เขาปล่อยยังไงสิ
<laughs> อ่า
ปล่อยให้เลยเห็นว่า
ไม่ต้องรอไม่
ว่าเป็นยังมันเป็นแนวทางพี่น้องว่า
บ่บ่ต้อง นั่น
แมนมันเป็นแนวทางไม่รู้ว่าจะ แอดมินกับบ่รู้ว่ามันจะ
อ่า จะมา
มา
เขาเขา
แมน
เข้าไม่เข้า
เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ
เข้าหวังหลายกับบ่ได้พี่น้อง
แมนเหมือนเหมือนเหมือนมันมันแตกมาแล้วสามสามมือซ้อนแต่ว่ามือที่สี่มันก็หลุดแต่ว่าเลขวิ่งมันบ่หลุดอันนี้แอดมินเจี๊ยบประกันได้เลยว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุด
อ่า
เนาะมาเองเนาะ
อ่า ก็ดีใจนำผู้ใดที่ได้ได้เพียงเด้อพ่อได้
ถ้าใครที่ แมนแมนแมน
อ่าอ่าผู้ใดที่จับทางมาได้ถือกับ
เขามาอยู่เขามาอยู่
ใครที่จับทางถูก
ก็บ่เป็นหยังห้าคนก็เจ้าก็ซื้อแต่ตรงๆ
เออ เออ
เนาะก็บ่ได้กลับก็ก็บ่ได้ว่ากัน
นี่บอกครับตอนนี้
ขึ้นอยู่กับดวงพร้อม นี่แหละพี่น้องให้ถือแต่ว่าเฮาอ่าลงทุนบ่ถือ บางบางครั้งเฮาจับนี่คือยังเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นหาศูนย์บ่ นั่น
มันฝันเห็นหาศูนย์
เห็นหาศูนย์
ใช่ละเด็กเด็กหญิงไหมไปทางไหนเด็กหญิงไหม
เขาเขาดีแล้ว
เด็กหญิงไหมมารับอันเขาฝากแทนเด็กเด็ก
ว่า แม่เนี่ยผมอะไรไปกัน เขาจะดี
เออละเด็กหญิงไหม
ก็มาอยู่
ยิงไป
ลูกเพิ่นไปเรียนเบิดแล้วพี่น้อง
เด็กน้อยน้องเจ็ดสองไปโรงเรียน
อ่า เอาตัวใดบัด
ซื้อขนมมาฝากเพิ่นอยู่
ตัวใดเขียนให้ เอฟ ซี เพิ่น
โอ้แนวทาง
ครับผมเอารอติดตามมากันได้อพี่น้องเด้อ เนาะ
บรรยากาศพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง
มาเขาจะเมื่อไหร่อยู่เขาจะ
เอา วันนี้ฝนตกเลยพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่เขาจะเมื่อไหร่อยู่เขาจะว่า
ฮะ อ่านั่นแหละ อาจจะเบิ่งซื้อๆนะพี่น้องบ้านนี้เห็นมาหลายรอบแล้ว
อ่า
คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวขาดปั๊ด ของวันอ่าวันพุธที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะผู้ใดที่ติดตาม เล่าพัฒนาอยู่ ก็ ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะ ลาวขาดปั๊ด สามสิบเนาะไหม
สามสิบครับผม
สามสิบ เมืองเมืองดีๆได้พี่น้องเด้อคุณบรรยากาศ
ใกล้แล้ว
เขากี้ท่าก่อน
นี่ปล่อยนี่ไม่ใหญ่นี่ปล่อยนี่ใหญ่
ยังก็ เขากี้ท่าแก้ว
นี่มานี่ปล่อยนี่
อันนี้ก็
ปล่อยนี่ปล่อย
นี่เป่าอ้าว นี่เป่าพี่น้องมันแห้งมัก
เออ
สามสิบ หกหก อ่านะคะ ตัววิ่งนะพี่น้องนะเมืองดีๆนะตัววิ่งนี่ผู้ใดบ่อยากพลาดเห็นแลนซะผู้ใดแลนเร็ว
เออ
มันมีลม
เบียร์
เอาบรรยากาศครับผมบรรยากาศวันนี้มาตาม
บรรยากาศ บรรยากาศเขากี้ท่าแก้ว
ไปกิน
หนาว
กินแก้หนาวกินข้าวกี้ข้าแก้ว
แม่ ไม่ได้ไม่เจ้าเลยเนี่ยเขาท่านมาอยู่มันอีกหรอมันอีกหรอ
เฮ้
โอ้
เรื่องเจ้าไม่ได้มาไม่ใช่ว่าเดี๋ยวมาให้มา
โอ้
เดียว
โอ้
ตัวเดียวโอ้ของของ
อยู่ข้างนอก
อืม
รัฐบาลไทย
อยู่ข้างใน
อ่าอ่า
เรื่อง
เอา
อ่า
อย่าเฝ้าเอา
เออ แนวทาง
เหล้าขาดปัดก่อน
เล่าขาดปั๊ด
คากับเขานี่แหละพี่น้องเอ้ย
รัฐบาลไทยใกล้ๆมือเรียนจะนำ
ใครเหมือดเหล้าแล้วว่าท่านเด้
ใครเหมือนเรา
เขาเริ่มมาเขาเริ่ม
บ่ได้ซื้อมาไว้
เขาเริ่มมา
เออข้าถ้าไปหา
แนวทาง
แนวทาง แลนน้ำแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องอยู่ เออ บ่ได้ฝนตกก็เลยเขากี้ท่าแก้วไปซะก่อน
เอา เออ เออ เดี๋ยววันนี้จะสนับสนุนไทยของมือ
<laughs> เอาบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ
เออแมนจะซีเรียสไรพี่น้องบรรยากาศแบบทีมงานมาแห่งมาพาซีเรียสได้พี่น้อง
อ่า ครับผม เอา เออ สนุกกันนะ
ถูกถูกผิดไม่ว่ากันผู้ใดมากับผู้ใดมากับมึงผู้ใดบ่มากับมึงคือเขา
อ่า อืม มักบ่มักก็ต้องเบิ่งละงานเนี่ย
มาบ่มากับมึง
เออ อยู่แห่งไห้แห่งหนตำบลใดก็ต้อง
เรื่องนี้ไปใหญ่
ตั้งเอียก
ต้องฟัง
บ้านเจ้าเราที่ว่าเมียพวกเก่งเห็นมันล่ะ
เออเอาขอบคุณมากนะคะ
เกี่ยวว่า
เออ
เกี่ยวว่าผมเกี่ยว
อ่า
เออ คุณ
เอาวิ่งแปด
แม่นบ่แล่น
วิ่งแปดวิ่งหก
แล่นแปดกับหกเนาะ
อืม
อ่าวิ่งแปดกับหกนะพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดบ่อยาก บ่อยากห้องโอ้ยนี่
เออ
ไอ้ตัวแล่น
อ่า
ผู้ใดบ่อยากเจ็บท้อง
ครับผม
ยังไม่ได้หลุด
เออ
อ่าเห็นไหมทางนี้นะ
เอาเอาตามนั้นนะครับเอา
แปดกับหก
อ่า
จับคู่ชุด
จับคู่เลยพี่น้อง
จับคู่หลดว่าเบาหลายเจ็บข้อเพิ่นว่า
อ่า เอา
ตัดตัวไม่ซีอยู่มันน่ะ
อ่า
เออ
มา
แปดสอง
อ่า
แปดหก มานำกันอีกแล้วแอดมินว่ามันสิมานำกันอีกพี่น้องแปดหก
อืม
แปดห้า
อ่า
มีสี่ สี่ห้า สี่หนึ่ง เออหนึ่งหนึ่งนี่บอก
อืมเอาเลย
สามตัวสองสี่หนึ่ง
โอ้มีสามตัวพร้อมพี่น้อง
มีสามตัวนั่นพี่น้องเมื่อกี้ดีระบาดได้แอดมินจะ
อ่า
สนใจว่านมหาเสน่ห์เจรจาเมตตาค้าขาย สนใจ ทักเข้ามาได้เลย
อ่า
จะติ๊กถูกให้บานนี่
พอที่ตัวมาแล้ว
อ่า เอา
เดี๋ยวทางนี้ก่อนนะคะ
จับตาดูดีๆ
จับตาเมืองดีๆ
ตัวใดที่ขีดเครื่องหมายถูก
อ่าสิคิดแอดมินเจี๊ยบสิคิดมั้งไหน
อ่าแสดงว่าเป็นตัวเน้น
แมน
เห็นว่าพี่น้องเพิ่นเน้นให้ศูนย์หกศูนย์แปดนะ
อ้าวบานนี่เมืองพี่น้อง
อ่า
เพิ่น
อ่า
เพิ่นเขียนมาจังซี่เพิ่นเขียนมาจังซี่เพิ่นวงมาพร้อมในรอบนี่จักสิเป็นจังได
อ่า เฮ้ย วงพร้อม
เพิ่นวงพร้อม
อื
เพิ่นวงพร้อมมึน
ม
ให้พิจารณาเอา
ครับผม
ให้เป็นแนวทาง
อ่า
ลาวขาดปั๊ดลาวพัฒนา
อ่า
บัดที่นี่ตัววงกลมเนี่ยมันมีจักถือบัดพี่น้อง
เฮ้ย
ที่แรกมีสามบัดนี้บัดนี้เป็นยังสี่บัดนี้หนึ่ง สอง
เออ
สาม
ป๊า
คักบักคัก
ดตัว
อันหนึ่ง
เออ
จักเปอร์เซ็นต์นับเอา
ถึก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 ว่าสั่นเด้อพี่น้อง
ถึงแค่เดียวพ่อพ่อ
นี่โซ่แล้ว
<laughs> อ่า
ถูกครั้งเดียวไม่พอ
อ่า
แล้วก็มีตัวร่องอยู่พี่น้องมีตัวร่อง
อ่า
ตัวร่องเพิ่นให้อ่า
แม่มาแม่มันจะลองกันตายนี่หรอก
เอออ้าวนี่
ตัวตัวกันตัวกัน
ตาย
อันนี้เพิ่นให้จังซี่มันนี่บ่คือหมูนี่พี่น้องมันนี่บ่คือหมูนี่ขาดปั๊ด
โอ้ <laughs> เอาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าถ้าใครอยากได้สามตัวของแถม
อ่า
ที่ตัวก็มี
อ่า
เอาของแถมของฝาก
ครับผม เอาไปพิจารณา
โอ๊ยอันนี้สี่ตัวป่ะนี่
อ่า
เอาพิเศษเมื่อวันที่ วันที่สามสิบมีสี่ตัวเดี๋ยวแอดมินเจี๊ยบเขียนก่อน
ครับผม อันนี้สี่ตัวว่าฝากความ
มีเลขสี่ตัวใครจะตามไม่ตามก็ดูไว้เป็นแนวทาง
บ่ตามก็เอาสองตัวนี่แหละพี่น้อง
แมนแมนแมน
อ่า งบน้อย เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเอา
เอาเขียนตัวน้อยๆเพราะว่าอันอันนี้มันเป็นชุดสี่ตัวเพื่อเพื่อเป็นแนวทางเพื่อผู้ใดอยาก
มาสี่ตัว
หวยลองมึงก็น่าห้ามเปิด
ผู้ใดลองเบิ่ง
แมนแมนเอานี่
อืม
นะ
ครับผม เอาสำหรับพี่น้องเด้อ
อ่ะ
เนาะขอให้มีโชคมีหมานแนวทางลาวพัฒนาวันพุธ
อ่ะ
ที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อขอให้เฮงๆบังเว้ยปังๆ
อ่ะ ไอ้เฮงรวยๆนะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวสักครู่
เราบอกกินข้าวเลย
อ่าอันอันนี้ของฝากกันเก็ดสอง ขนมนมเนย
เอาของฝากครับผมเนาะ
แม่นจ้าเอาอันนี้อันนี้ไข่
น้ำใจคนละนิดคนละหน่อย เออคาใครคาใคร
อันนี้เขากี้ท่าแก้ว
เออ
เขากี้ท่าไข่
เออ
นะคะขอบคุณ
อืม
มากๆค่ะเอาไปเก็บเลย
เอาขอบคุณเอฟซีที่สนับสนุนกันเข้ามา
เก็บไปนั่ง อ่านะคะแมนแมนแมน
มาพี่น้องเด้อเอาขอให้มีโชคมีหมาน
อายุ อาจจะลืมมาทีนี้เอ้า
ครับผมเนาะ
แมน เห็นบ่พี่น้อง
อย่าลืมอย่าลืมครับผม
มีหลายถูก
อ่า เอาไปเที่ยว
นี่ถูกหนึ่งถูกสองถูกสาม
อื
เห็นไหมพี่น้องนะคะ
ม
แล้วต้องนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
เนาะ
เห็นไหนพี่น้อง ชอบสี่ตัวก็จัดนะคะ
ครับผม
ฮะ
สำหรับซี่ตัวก็มีความ
ค่ะ
เนาะเอาตามสั้นแล้วพี่น้องขอให้มีโชคมีหมานำกันครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เฮงปังรวยนะคะเฮงปังรวยนะคะอาแคปภาพ อย่าลืมลาวขาดปั๊ดนะ สวัสดีค่ะ